สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมแต่งตัวมั่วสู้ค่ะ
ให้ตาย
คลิปนี้ มันจะเป็นเกมมากๆเกมมันเป็นเกมบ้องเกมนึงนะคะ
พี่ดงเงียบไปเลย เอออันนี้โฆษณา
ซึ่งมันเป็นเกมที่บอกเลยว่าสนุกมากค่ะแต่ว่ามันมีแค่เราแต่งตัวค่ะ
ให้ตาย พี่เสียงดังจะบ้าเลย อือหือ โคตรเลยบอกให้ เล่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 
เราจะรับสติ
ไม่ น้องจะแต่งตัว
นะสนุกเลยคุณคือสุดท้ายจ้าดูซิมสี่
เอา แต่ซิมสิพูดถึงเพื่อนน้องทำไมอ่ะ น้องเรียก
มีความขอร้องจากเดอะซิม
อ๋อ
เกมเดอะซิมน่ะ
มันไม่มีมันไม่ได้วิวัฒนาการนะ โอเค เดี๋ยวจะบอกว่าเวลาแต่งตัวเลือกยากมากไม่รู้จะเลือกอันไหน เลือกไปมั่วๆก็แล้วกันนะ เลือกไปตามน่ารักเนี่ยแหละ อืมมันจะน่ารักหรือไม่น่ารักก็ช่าง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตักติ๊กตัก แปดนาฬิกา ได้เวลาอะไร
แปดนาฬิกา ได้เวลาครับโอ้
พี่จะทำเสียงนั้นลง YouTube หรือไง ให้ตายเถอะ อืม อืม เดี๋ยวเราฟังเพลงไปสักแป๊บหนึ่งนะ นี่คือการแต่งตัวท่ามกลางแสงจันทร์ วอนอีกครั้ง ดังๆเหมือนที่ครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน อะไรอ่ะ
จบแล้ว
พี่ดงช่วยเปิดเพลงนั้นได้ไหม
เป็นไร
พูดเพลงนั้น
โอเค โอเค ตอนนี้เราจะฟังกู เล่น
โอม ดังจัง ให้ตาย
คลิปหยุดอัดเท่านี้ได้ไหม
หืม
หยุดอัดคลิปเท่านี้ได้ปะ
ไม่เอาอะยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยสาวน้อยผู้น่ารักผู้โด่งดังไปด้วยเสียงอย่างอันชื่อเสียงที่ น่ารักมากขึ้น
ตึ๊ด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 โอ้โหเพิ่งถ่ายไปห้านาที
โอม เดี๋ยว คราวนี้เราจะมาเปิดเพลงที่มันยิ่งไม่เข้ากับสถานการณ์มากกว่าด้วย โอเคเปิดได้เลย เร็ว เร็วเลย ติ๊บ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 อ้าวอ้าว ผมแดง สวัสดีค่ะชื่อเมียดมะ โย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  อะไร
โอเค ไปดูวินาทีเลย
ศูนย์สิบแปดแหละไม่รู้ รู้ไม่ออก
ไหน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 อ๋อ ตอนนี้ก็อัดได้แปดนาทีแล้ว คลิปไปยัง
โอเค งั้นวันนี้
แค่งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้คลิปนี้ด้วย บายบาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ้าว
อย่าเพิ่งบายนะ เออพี่ชอบ
มันเป็นไง
ออบแย่งซีนอะ ทีหลังไม่เอาละ ชอบแย่งซีน เออ เปิดไฟก่อน
<laughs>
<laughs>
โอเค หลับ
กิน
กดเลย กดเลย